แม่น
เออ
หมู่กันนี่แหละค่ะ
ดำไอ้
เอ้ยดำคุมโรงเรียนแหม
แฟนไอ้ยังก่อน
ไกลๆกับผมนั่นแหละ
บ้านเขานางปูมครับ
นะพอดีเอาไป
แม่น
โอ้เพิ่นมาตะเวนจักโมง
เว้นนี่
นี่ละมองนี่ละ
6 โมงแลง
คำอยู่
โอ้ถือว่ามาค่ำแล้วเนาะครับ
นี่คือคนในเป็นเพื่อนคุณเนี่ย
แม่นอยู่ผมบ่อยากไปอยู่ไกลๆแม่เบิ่งเทื่อก็อยากเบิ่งอยู่ซ้ำ
ผมบ่ได้เลยครับ ตัวนี้ AS นี่ได้
คนในเป็นหมื่นเลยค่ะ
ผมไล่
น่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียง
ผมใส่ AS
FC เพิ่นหลายสาวน้อย
ซี่หลายค่ะ
มันเป็นหา
อันนี้ตั้งใจมาเบิ่งสาวน้อยหรือว่าตั้งใจมาเบิ่งอีหล่า
คักๆนี่ล่ะ
โอ้ตั้งใจมาเบิ่งอีหล่า FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ตันสวัสดีค่ะลูก
พวกหันฮ้อนๆเนาะนี่เริ่มหนาวแล้วมัน
หนาวเย็นๆแล้วค่ะช่วงหน้า
ตรงหน้าตรงหน้า
เพิ่นน่าจะบ่ล้อมสังกะสีมั้งเนาะเพิ่นน่าจะปล่อยแบบนี้
ล้อมเนาะ
ของพ่อนี่
ล้อมอยู่แม่นบ่สังกะสี
ล้อมพ่อบัง
สวัสดีครับ
บัง
บังบังไอบังไอ
ตันตัน
เอาบังตันพระเอกตันมาแล้ว
ตันมาแล้วค่ะ
นี่โอเคกัน
จ้านี่ตัน
ยังก็
โอ้ยผู้จัดการเขาก็กินอย่างเดียวครับสงสัยหิวเข่าวอะ
ปกติมันมาเว้นผิดปกติ
แม่นอยู่เป็น
โอ้แสดงว่าเป็น FC เขาเอิ้นตันตันอย่างเดียวเลยลูกชายแม่
มาเบิ่งเพิ่นเช็คซ่า
จ้า
โอ้แต่ว่าเบิ่งไปแค่
มาจากใกล้จะพอดแล้วมั้ง
ออกเดินทางมาแล้ว
แฟนคลับหมอนอิงนะ
อ๋อหมอน
อ๋อมันเองว่ะ
หมอนอิงร้องเพลงมวนมาจ้ะ
บ่
บ่
แต่ว่าแตะกอนเราก็เป็นนักร้องอยู่ด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยว
เขาหลอกมวนอยู่
ร้องมวนอยู่แต่มันคนละสไตล์เนาะ
คนละสไตล์คนละสไตล์
หมอลำเนาะ
บ้านไกลๆกันพ่อจ้าสิไปขายของอยู่ดอนค่ะแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์นะ
ต้องกินที่กันจะพอ
จ้า
มี
ฝากช่องหน่อยเด้อครับ
ช่องใดครับ
กระบับไก่หน้าจอย
ของท่าน
ลูกพ่อใหญ่พูน
เจ้าหูจักพ่อใหญ่พูนบ้านป้าวายบ่
เดี๋ยว
กับบับไก่นะจอย
กดติดตามเลย
แล้วก็พวกคุณหนุ่ยค่ะ
แต่ว่าสารน้ำมโนก็นั่ง
เบิ่งเลยตอนนี้ไลฟ์สดอยู่พวกคุณหนุ่ย
บรรยากาศครับ
โอ้ยบรรยากาศดีค่ะ
อยู่กลาง
ขาแด
เริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มจะเย็นแล้ว
ผมเป็นเพื่อนกันกับปุ๊บปั๊บใน Facebook
อ๋อแม่นค่ะ
เวทีเพิ่นก็สิติดออกมาก็สิบ่ห่างไกลปานใดดอกแต่ว่าทั้งหลาย
พี่ตั้นสวัสดีครับ
พ่อเบิงซ้ำนี่แหละ
อยู่ข้างลำโพงมันก็สิสะเทือน
นี่แหละพ่อเบิงนี่แหละพอดีเลย
ฮะ
คุณกดให้
มาครับเจอน้องตันก็เลยขอแวะสัมภาษณ์สักหน่อยครับ
อะไรโอ้ขอบคุณครับหมูยอ
หมูยอ
อุบล
กินข้าวยังไม่
อุดร
อุดร
พ่ออู้คือกันอู้คือกัน
โอ้
มันอู้อันหนึ่ง
เด้ถุงสีเมืองก็มีคือกัน
เออ หมู่บ้าน
ใบตองคือสิบ่ต่างกันหรอกวะ
โอ้ไปต่อ บ่รู้น้อง
ไปต้องกล้วยกันนะ
เบิ่งเอาเองเด้อลูกเด้อ
โอ้ยมุกอีกแล้วโอ้ตายแล้ว
น้องตันต้องไปเบิ่งเอาเอง
ครับ
ตัน
100เอียง
กล้าเจ็บบ็อกเซอร์
เจ้าของก็ลืมคือกันแม่นบ่
จ่ายมาแล้ว
เออ
ผู้ใดเอามาให้ เจ้าของบอกว่าโทรมาบอกอย่างดีไอ้ลืมเพื่อน
ผู้ใดลืมผู้ใดเสียบีลืม
ลืมเรื่องเขาเลยแหละ
เสี่ยบี้ลืมบ็อกเซอร์
ก็จะอยู่ ต้นสะแบงนั่นแหละ
เออเอา โอ้ยกับ
สะแบงแห้งรัก
ผู้ใดโทรมาบอก
เจ้าก็ไปพลาดไปทั่วทีมเนาะ
นี่ อันได้เก็บกางเกงวะ
เออ
ไอ้ก็ลืมเหมือนกันนะ
ว่าแต่สิบอกไอ้เก็บไว้เลยนะ แม่นเลย หลงเลยแบบ
บ่แม่นเขาบอกไว้ต้นตากเนาะ
เออ
ตัน มีไม้แขวนบ่บ่มีครับเอาไม้แขวนอ้ายไปละตากไว้ในกันนี่แต่มันจะบ่หลง
เออ
เอาตาไอ้ข้างกัน
เดี๋ยวผมก็บอกว่า อย่าหลงอยู่มืออื่นดิ
อืม
หลงอีหลี ไม่ได้ขึ้นพอเลย
อยู่ไสบัดอยู่ต้นสะแบงได้บ่บัด
อยู่พุ่นละงานเมื่อคืน
บ่แหลมเก็บมาให้แล้ว
บอก
พอแล้วเก็บมาให้แล้วค่ะพอแล้วเก็บมาให้แล้ว
ผมบ่แล้วเจ็บ
ขอค่าตู้100มาสั่น
พอครับนี
ค่าตัวลอยนึง
โอ้ยเดี๋ยวจะไป่หาเล่าอยู่ดอก เดี๋ยวจะได้ไปไทยเอาอยู่ดอก
เป็นให้เอาบ็อกเซอร์ได้ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องผมจะไปภารกิจครับ
เอาไปไทยไปไทยไปไทยแม่ภารกิจสำคัญเลยตันเลย
จะไปไทยเอา บ็อกเซอร์ กับปอแหลมนะครับพี่น้องฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับ
ภารกิจสำคัญเลยเอารถออกเข้า
ทีมงานมันตอนนี้กำลังจะเอารถ
เอาลูกคน
ตันสิไปไทย ย้อนลืม
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 
เอาผู้จัดการเดียว
เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
นี่เนี่ยก็ไม่ อ๋อไม่ปันมอผี
เจ้าภาพเจ้าภาพ
โอ้เจ้าภาพ
สภาพ
นี่ครับ
ของเจ้าภาพครับ
ห้ามย้ายบอก
ห้ามย้ายโอ้ยห้ามย้าย
ห้ามย้ายบ่ ห้ามย้าย
โอ้ทีมงาน งานฟรีครับพี่น้องนี่ครับเต็มเดินพี่น้องเลือกเอาครับของน้ำไงครับ
ของน้ำไงพื้นที่ไร่
ห้องน้ำใหญ่อยากได้ตรงไหนเอาตรงนั้น ห้องน้ำนี่ กว้างสุดหูลูกตาเลยห้องน้ำของมื้อนี้
พี่น้องเดี๋ยว
ตา
โอ้มื้อนี้
คลิปต่อไปสิเดี๋ยวพาพี่น้อง
จบคลิปเลยมา8 นาที
ไปชิงบ็อกเซอร์กลับขึ้นมา
ลงคลิปแล้วโอ้ยเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้
อะไรครับเดี๋ยว
อยู่ดีสำบายอยู่แม่นบ่คือจังสิลงคลิปเร็วแท้เนาะ
ผมถ่ายว่าจะพูด
โอ
ถ่ายแล้วก็มานั่ง
้ยเนาะพ่อว่าทันได้8นาทีอยู่
โอเค ครับพี่น้องตอนนี้ก็จะ
เออครับ
มา
มื้อนั้นน้องไปนี่เด้น้องไป ขึ้นคอนเสิร์ตกับวงหญิงอยู่บ้าน
อ๋อ
เออ
มาลูก
แมนครับ
เป็นจั่งใด
เลยนะ
ก็ถามว่ามันตื่นเต้นบ่ มันบ่มีความตื่นเต้นเลยไหมครับเพราะว่าก่
มันเริ่ม ชินแล้วบ่
หนูฝึกมาแล้วใช่ไหมลูก
อนที่มาจะมานี่ผมก็ ไปนำอ้ายอยู่บ้านไปรับงานลำซิ่งแบบนี้อยู่แล้วก็เลย
อ๋อ
สิชินกับเวทีที่จริงชินกับเวทีใหญ่อีกเด้
เออนะ
เพราะว่ามันบ่มีสคริปต์มีสคริปต์อยู่แต่ว่ามันไม่ล็อก
มัน
เหมือนวงใหญ่
บ่ล็อก
มันอารมณ์รวยเวลาเขาขอเพลงเขาก็จัดเพลงตามที่เขาขอแม่นครับมันสิ
คือวงเออมันแบบ จัดตามนั้นเลยแม่นบ่
ไปกับน้องสองคน
มีความแบบว่าสบายสบายกว่าชิลกว่า
พ่อโจปล่อย
ปล่อยเลยแม่นบ่
พ่อโจแบบว่าอยู่ไกลบ้านนำแม่นบ่ หรือจั่งใดพ่อโจมาว่าหรือจั่งใด
แม่นครับ แม่น ตอนแรกพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นบอกว่าเพิ่นคุยกับบอส กับพ่อโจแล้วว่า ให้ผมไปนำแต่ตอนแรกเพิ่นยังบ่บอกดอกว่าตั๋นมางาน
อืม
ฉลอง ปีใหม่บริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านให้พ่อแหน่คุยกับบอสแล้วแหละเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็โต กับนักร้องอีกผู้หนึงเพิ่นบ่บอกแล้วผู้ใดเพิ่นย้านผมอันนี้นะเพิ่นย้านคนหลายเพราะมันเป็นงานบริษัท
เออ ย้านเก่งบ่ ย้านคนหลายงานเนี่ย
เพราะว่าถ้าเกิด
นะครับ
งานน้อยๆเนาะมันเพิ่นบ่อยากให้กระโตกกระตาก
เพิ่นบ่อยากให้มัน แม่นครับมันเป็นงานโต๊ะจีนในบริษัทธรรมดาครับเพิ่นก็บอกแต่ผมก็พอสิรู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ใดผมก็เลยว่าโอเคโอเคครับ
อ๋อ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ลูกหลานแถวบ้านเพราะว่าบ้านผมก็อยู่ห่างจากนั้นประมาณ10กว่าโลบ่ไกล
ตันเป็นคนจากอำเภอหยัง
อ๋อ ออกจากเนาะ
อำเภอน้ำเกลี้ยงครับแต่ติดกับเขตอำเภอเมือง
เขตอ๋อติดเขตอำเภอเมือง
แล้ว
แม่นๆ
คือกัน
ตันอยู่กับผู้ใดกับพ่อกับแม่
ปู่กับย่าครับคันเห็นในคลิปผมก็มีแต่
แต่ว่าตันเอิ้นพ่อกับแม่นบ่
แม่นครับกับ
อ๋อ
ผู้เลี้ยงแม่
ผู้เลี้ยงมา
ผู้เลี้ยงเนาะก็
ก็ส่ำ พ่อแม่ล่ะครับ
ส่ำพ่อกับแม่
เอิ้นพ่อแม่แล้วพ่อแม่อยู่
อืม
อยู่กรุงเทพครับทำงานทุกวัน
กรุงเทพบ่
เพิ่
ทำงาน
นี้ก็ทำงาน
นเห็นลูกแล้วเพิ่นดีใจบ่ล่ะพ่อกับแม่
ดีใจครับไปงานกรุงเทพเพิ่นก็แวะมาหาเรื่อยครับ
ดีใจเนาะ แวะมาหาอยู่เนาะเออ
เพิ่นซื้อชุดให้ลูกพู้นเด้อได้
เด้อ
ชุดสูท
เบิ่งชุดสูทพู้นเด้อ้
อาสุดๆเลยโอ
แม่น่ะเออเห็นใส่ชุดสูทแม่ดีใจนำ
ตามตลอดเด้นี่เด้
แม่ก็ดีใจนำการพัฒนามันแ
แล้วก็
โอเค
ม่ก็ว่า
มื้อ ก็ ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ในคลิปก็รู้สึกว่า ขอบคุณครับรู้สึกดีหลายที่
แม่น
พ่อแม่เพิ่น
เขาการตอบรับดี
<laughs> ตอบรับดีแล้วก็แม่นุชก็บอกก็ทักมาบอกว่ามีคนถามเข้ามาอยู่
อืมตอบรับดีๆ
ว่า
ว่าคันสิรับเชิญตั๋นจักว่าจั่งซี้เพิ่นก็
เออ เพราะตัน entertain ดี
แม่น
<laughs>
อีหลีเพราะว่าอยู่หมอลำซิ่งมาก่อนเดะมันก็ entertain ดี อืม
แล้วก็ แม่นุชเพิ่นก็อนุญาตครับให้แล่นงานรับเชิญได้เพิ่นว่า
อ๋อดีตั่วน่ะ
โอ
ครั้บเพิ่นว่า
ดีตัวดีตัว
เพิ่นอนุญาตให้
ใจ สุดยอดเลย
ว่าแต่เราสิไหวบ่ซั้นล่ะแม่น
รับเชิญ
เออ
บ่
แม่นครับบ่แม่นเราสิไหว
แม่นว่าจะไหวบ่เ
เราสิไหวบ่
บ่
พราะว่าถ้าเกิดมีรับเชิญเราก็ต้องทิ้งงาน
เออ
เพิ่น
เรา
จั่งซี้
ก็ถามว่า
รับเชิญเราก็ต้องเรา
ไปแม่นบ่ อืม
แม่นครับ
ถิ้มบ่ถิ้มอยู่
แต่ว่า มันก็ควบคู่กันไป
แป๊บหนึ่ง
อืม
เอ้าพอมาขึ้นได้เราก็แล่นฟ้าวมาแล่นขึ้นเออ
แม่นครับแม่น
แม่เห็นการพัฒนาแล้วแม่ก็ดีใจนำ
โอ้ เก่งๆๆๆอีหลี
อีหลีลูกอีหลี แม่เห็นตั้งแต่หนูเข้ามาแรกแรกแม่ตอน
สนับสนุนครับผมสนับสนุนเด็กน้อยคนนี้ครับผม
สนับสนุนน้องตันเด้อค่ะนี่ค่ะผู้นี้
หน้าตาหล่อๆนี่เออ
อนาคตไกลอีหลีค่ะ
<chuckles> อนาคตไกลครับผมอา
ขยัน อดทนไว้โลด
ขอบคุณน้องตั๋นมากครับ
เดี๋ยวก็สบาย
ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เนาะ ครับขยันอดทนไว้เชื่อแม่